สวัสดีครับน้องกาย
สวัสดีครับ
เมื่อคืนนอนโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้เป็นไงมั่ง หายยัง
ไม่รู้สิ
<laughs> มันดูร่าเริงขึ้นแล้วไม่ปวดหัวเหรอปวดหัวไหม
ไม่เลย
กินข้าวยังครับ
กินแล้ว
กินแล้วอะไรมาดูซิกินอะไร ต้มจืดวุ้นเส้น หมูสับ กินก็กินไม่หมด
ไม่รู้สิ
ทำไมไม่กินให้หมดครับ
ไม่รู้
<laughs>
ไม่ชี้ไม่รู้ไม่สน
วันนี้ดีขึ้นเยอะเลย ไม่ปวดหัวแล้วเหรอ
ไม่ปวด
ตัวร้อนไหมดูสิ ไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนก็คืออารมณ์ดีเฮ้ยไม่ใช่คืออารมณ์เย็น
<laughs> วันนี้มา ดูชีวิตน้องกายในโรงพยาบาลต่อ <laughs> ทำไร
เล่นเกม
เล่น Nintendo Switch เหรอเกมอะไรอ่ะ
โอ ซุปเปอร์มาริโอโอดิเซ่
โอทีซี เหงาไหมหรือไม่เหงา
ไม่เหงา
ไม่เหงา ได้หมูปิ้งมา หมูปิ้ง หน้าโรงพยาบาลนี่แหละ แต่ว่าเอาใกล้ๆ เนี่ยหมูปิ้งข้าวเหนียว
ก็เลยเอาในโรงพยาบาลเลย
ฮะ อะไรนะ
ก็เลยเอาในโรงพยาบาลเลยเขามีร้านเยอะ
เดี๋ยวกินก่อน แม่แอนมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกด
สวัสดีค่ะ
นี่ได้กลับบ้านแล้ว
ทำอะไรอ่ะเอาเข็มออก
พยาบาลจะ
ใช่
เอาเข็มออกแล้ว
ไม่มีไข้แล้วใช่ไหม
อะไรอะไรเกดอะไร
ไม่อยากเห็นนะ
ฮะ
กลัวเข็ม
ทำไม กลัวเข็มอะ
เจ็บ
กายนี่เวลาเจาะนี่ชิลมากค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเหรอใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่อยากฟรี
เจ้าออก ฮะ
อยากฟรี
อยากฟรี
อยากเป็นอิสระ
อยากฟรีไม่ฟรีอะจ่ายตังค์ไปแล้วค่ะไม่ใช่
เช้านี้ไม่มีไข้แล้ว
ไม่มีไข้แล้วมีแต่ความงองแงนิดหน่อย เสียวไหมเกด ฮะ ดูหน้าน้องเกดดีกว่า ฮะ ฮะ เจาะน้ำเกลือน้องเกดเคยเจาะน้ำเกลือไหมน้องเกด
ไม่เคยค่ะ
ทำไมอะคะ ฮะ
ป่วยแล้วรอดตลอด
ไม่ได้รอดหรอก เคยขอหมอไม่นอนโรงพยาบาล
อ๋อเพราะหลบน้ำเกลือเหรอคะ อะไรอะไรยังไง ยังไงยังไงยังไง ฮะโอเคอยู่ไหม ฮะ
ดูค่ะ
ฮะ โอ้โอ้ขาสั่นขาสั่นโอเวอร์โอเวอร์
ไม่ อยากดูไม่ชอบดูเข็ม
ฮะ โอเวอร์มาก
ต้นไม้ไม่ตายเหรอเนี่ยเขาเอาน้ำขนาดนั้นอะ
อะไรคะอันนี้เพราะมันเป็นไม้ชอบน้ำ
ใส่ได้เสร็จแล้ว
เสร็จยังครับ
ใกล้เสร็จแล้ว
ไม่เจ็บหรอก
เราจะ จริงเข็มมันเป็นแค่พลาสติกเอง เจ๊รู้ไหม ไม่รู้ไม่เคยเห็นเข็มพลาสติกคือมันแบบ ที่เจ๊จับอยู่ โอเคเปล่า น้ำอะไร น้ำจุกเลย เข็ม จะไม่รู้เข็มมันเป็นพลาสติกแบบงอๆได้อะเจ๊
เกดอยากดู
เจ๊
เกดอยากดู ดูแล้วเป็นไง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ฮะ เสร็จแล้วกลับบ้านได้แล้ว
อะเลอะเลย
อะไรเลยใช่ป่ะ
ค่ะ
ใบรับรองแพทย์หยุดต่ออีกวันหนึ่งค่ะ
ถูกต้องวันจันทร์ไปโรงเรียนได้
โอ้ย
คือต้องมีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะ ถ้าหยุดแบบนี้จะเข้าเรียนหรือว่าถ้าโดนแบบให้ผู้ปกครองไปรับด้วยอาการไข้ยังไงก็ต้องไปหาหมอ
เพื่อยืนยันว่าหายแล้ว
เพื่อต้องมีใบรับรองแพทย์ถ้าไม่มีใบรับรองแพทย์อดเข้าเรียนเพราะว่าเขาสกรีนหนักจริงๆไม่อยากให้แบบว่าเป็นติดต่อในโรงเรียน
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยดูเต้นได้
โอ้ใส่เสื้อกลับข้างใส่หลังมาหน้า
เดี๋ยวก็ใส่กางเกงในกลับด้านเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย ยังไงเนี่ยแล้วก็ไอ้โรคนี้นะจะไปกินไอ้เลอแปงเยอะฮะ
อะไร
ฮะใช่ไหมไม่เกี่ยวอ่ะอะไรโรคอะไรนะอะไรอะไรแปงๆนะ
ไม่ใช่
อ๋อนี่
เธอแปงใจหน้าฮะ
เอาเป็นใจหน้า
แล้วอย่าไปกินใจแอนเยอะเดี๋ยวกลายเป็นฮะใช่ไหม
เดี๋ยวใจแอนเป็น
<laughs> เลอแปลงใจหน้านี่เป็นเก็บมาทุกโลกอ่ะไม่เคยพลาดเก็บอยู่ในคอลเลกชันชีวิตของตัวเอง
ไม่แต่เมื่อวานหมอเขาบอกว่าแค่สันนิษฐานเฉยๆไม่ใช่เหรอเพราะมันมีแค่เม็ดเดียว
ก็เป็นนั่นแหละอย่างเงี้ยแหละค่ะ นะอ่ะวันนี้ bye bye ดีกว่า <laughs> bye bye ค่ะ
ไปหาข้าวอร่อยๆกันกินดีกว่า
ไม่ต้องเก็บทุกโลกนะวันหลังอ่ะโอเคอ่ะ bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย